ฮัลโหล สวัสดี อยู่กับผมนะครับ Bie GameZ Channel นะฮะ วันนี้ผมจะมารีวิว Minecraft นะฮะ เป็นเวอร์ชัน 0.12.2 นะครับ เป็นเวอร์ชันมาใหม่ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมาตั้งแต่เมื่อไหร่นะฮะ ลองไปดูดิ เนี่ย 0.12.2 เนี่ย มันมาใหม่ตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะครับ ผมจะมารีวิว ไปดูคลิปของใครมาไม่รู้มันก็มีอ่ะ 0.12.2 ลองมาดูในโลกนี้กันดีกว่า มันมีอะไรมาใหม่เพิ่มเติมก็ไม่มีนะครับ ไม่มีเลย เราอาจจะแก้บั๊กก็ได้ แก้บั๊ก ไม่รู้มันแก้บั๊กหรือเปล่า เมื่อกี้มันว่าอ่ะ มันไม่มีอะไรเพิ่มเลยอ่ะ มันก็เหมือนเดิมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาเพียงแค่นี้ครับ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ ลิงก์อยู่ใต้ด้านล่างคลิปนะครับ ชอบอย่าลืมกดไลค์ ซับสไครบ์ แชร์ ผมจะบอกว่าก็ใกล้จะครบ 30 ซับสไครบ์แล้ว ถ้าครบ 30 ซับสไครบ์เมื่อไหร่ผมจะทำสกินใหม่นะครับ ก็ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย